ประเด็นการแยกทางของคริสเตียโน โรนัลโดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ดูเหมือนว่าจะจบลงไปแล้ว กลับมามีดราม่าอีกครั้งครับ คราวนี้เป็นเพื่อนร่วมทีมและทีมงานสตาฟครับ ที่อยากให้โรนัลโดเป็นฝ่ายเดินออกจากทีมไป ก่อนหน้านี้ครับ เอริกเทนฮากกุนซือของทีมก็ออกมาสยบข่าวที่ว่าโรนัลโดจะย้ายทีม ด้วยการบอกว่านักข่าวคิดกันไปเอง เขาเป็นคนที่ทำงานอยู่กับนักเตะย่อมรู้ดีว่าอะไรเป็นอะไร และมีแผนสำหรับโรนัลโดในทีมปีศาจแดงอยู่แล้วแต่หลังจากที่แมนยูแพ้ใน สอง นัดแรกของพรีเมียร์ลีกครับ บรรยากาศแย่ๆในทีมก็กลับมาอีกครั้ง สื่อต่างขุดคุยประเด็นในห้องแต่งตัวออกมาแฉกันครับ โดยเฉพาะการที่โรนัลโดเป็นตัวทำลายบรรยากาศของทีม ข่าวที่รายงานบรรยากาศของทีมออกมาไม่ใช่นักข่าวโนเนม ไซมอนสโตนเหยี่ยวข่าวความน่าเชื่อถือสูงของ บี บี ซี ก็รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการให้โรนัลโดย้ายออกจากทีมในตลาดรอบนี้ครับ เนื่องมาจากการแสดงออกของตัวเขาเอง และก็อารมณ์ที่ไม่ดีในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ หลายคนในทีมมองว่าบรรยากาศที่ดีๆจากความสำเร็จในช่วงปรีซีซั่นที่ไทยและออสเตรเลีย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ทุกอย่างดูดีมากๆ รวมทั้งเชื่อว่าปัญหาต่างๆจะดีขึ้นถ้าโรนัลโดไม่อยู่แล้ว รวมทั้งผลงานและภาพรวมในทีมก็จะดีขึ้นด้วยเมื่อมองกันตามความจริงแล้วสิ่งที่สโตนรายงานออกมาก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับ เพราะว่าแมนยูมีผลงานในช่วงปรีซีซั่นที่ดี นักเตะเล่นกันอย่างเข้าขายิงประตูกันเป็นกอบเป็นกำทำเกมกันอย่างสนุกครับ ที่สำคัญช่วงนั้นโรนัลโดไม่อยู่กับทีมแม้แต่นัดเดียวนะครับ ด้านฟาบริซิโอ โรมาโนแห่งสกายสปอร์ตก็รายงานว่าชอเก้เมนเดส เอเย่นของโรนัลโดกำลังหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับนักเตะในความดูแลของตัวเขา มีความเป็นไปได้ว่าจะย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดนักเตะรอบนี้ครับ เพราะเป้าหมายของโรนัลโดก็คือการย้ายออกจากแมนยูอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าสโมสรจะยืนยันว่าไม่อยากขายก็ตามครับ แต่ว่าเมนเดสก็กำลังหาทางเลือกให้โรนัลโดที่จะได้ย้ายทีมออกไปครับ ยังมีรายงานอีกว่าโจเอลเกเซอร์หนึ่งในเจ้าของสโมสรยืนยันว่าไม่ต้องการให้โรนัลโดย้ายออกไปในตลาดรอบนี้ครับ เพราะมองว่าโรนัลโดยังเป็นนักเตะชื่อดังคนหนึ่งของโลก แต่ว่าเทนฮากก็ได้มีการเจรจาเรื่องนี้กับโจเอลแบบส่วนตัวไปแล้วนะครับ ซึ่งความเห็นของทั้งคู่ก็ไม่ค่อยจะลงรอยกันเท่าไหร่ครับ ความเป็นไปได้ในการย้ายออกของโรนัลโดก็มีมากขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าแมนยูกำลังหากองหน้าคนใหม่มาเสริมเกมรุก อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่จะเอามาประเมินได้ว่า เพื่อมาเป็นกองหน้าตัวหลัก หรือไม่ก็เป็นกองหน้าสลับปรับเปลี่ยนกับคนอื่นที่มีอยู่แล้ว คืออองโตนี่มาซิยาล รวมทั้งโรนัลโดเองในกรณีที่เขายังไม่ไปไหน แต่ดูท่าทีแล้วจะอยู่ต่อไปก็ไม่น่าจะมีอะไรดีขึ้นครับ รายชื่อกองหน้าที่เป็นเป้าหมายของอีริกเทนฮากก็มีข่าวมาแล้วหลายคนครับ มาเทอุส กุนญ่ากองหน้าบราซิลของแอตเลติโกมาดริด คนนี้ข่าวช่วงสายก็บอกว่าใกล้จะได้ตัวแล้ว แต่พอค่ำๆก็พลิกเป็นว่า แอตเลติโกมาดริดไม่อยากขายและนักเตะก็ไม่อยากย้ายทีมด้วยครับเจมี่วานดี้ของเลสเตอร์ซิตี้ก็มีข่าวเช่นกันครับแต่ว่าวาร์ดี้ไม่ค่อยอยากเสี่ยงที่จะย้ายทีมเพราะว่ากำลังแฮปปี้ดีกับเลสเตอร์อยู่แล้วและสัญญาที่แมนยูให้นั้นก็แค่ปีเดียวแถมมีข่าวแป๊บเดียวเดี๋ยวกระแสก็หายครับมูซาเดเมเล่กองหน้าของลียงก็ได้รับความสนใจจากเทนฮากเช่นกันครับแต่ว่าตัวนักเตะจะย้ายทีมก็ต่อเมื่อเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงที่เหมาะสมของตัวเขาเองซึ่งยังไม่มีความชัดเจนอะไรครับตอนนี้เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดนักเตะแล้วเหลือเวลาอีกแค่สองสัปดาห์เท่านั้นครับถ้าแมนยูปิดดีลกับเป้าหมายต่างๆก็คงต้องเร่งมือและยอมรับกับการโดนโขกค่าตัวค่าเหนื่อยให้ได้ครับส่วนโรนัลโดเองถ้าจะมีทีมมาซื้อตัวด้วยเงินก้อนหนึ่งแล้วไปจ่ายค่าเหนื่อยมหาศาลคงจะเกิดขึ้นยากครับเว้นแต่ว่าแมนยูจะยอมยกเลิกสัญญาและปล่อยให้กองหน้าตำนานของสโมสรเป็นอิสระแล้วย้ายไปร่วมทีมอื่นแบบฟรีๆและโรนัลโดต้องยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงอีกด้วยแบบนี้ก็มีแนวโน้มที่จะได้ไปอยู่กับทีมที่เล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างที่เขาต้องการครับ ดูจากสภาพการแล้วการแยกย้ายกันไปน่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้มากที่สุดครับและมันก็เป็นเรื่องที่ดีของทุกฝ่ายครับมากกว่าการทนอยู่กันไปแล้วมีแต่สิ่งแย่ๆครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่แฟนบอลปีศาจแดงทรมานหัวใจหลายเรื่องครับไหนจะเรื่องผลงานของทีมที่ไม่ดีนักเตะเสริมเข้ามาก็ยังดูไม่เข้าตาครับตำนานที่ถูกมองว่าเป็นตัวปัญหาก็ยังอยู่แบบคาราคาซังแข้งปัจจุบันหลายคนก็ฟอร์มไม่เอาอ่าวเลยครับสองสัปดาห์หลังจากนี้เรื่องราวต่างๆจะชัดเจนขึ้นครับติดตามกันให้ดีครับแล้วผมจะนำข่าวมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งครับและนี่ก็เป็นข่าวคราวของคริสเตียโนโรนัลโดในแคมป์แมนยูครับที่มีโอกาสเหลือเกินครับที่แฟนผีแดงเตรียมตัวที่จะบอกลาคริสเตียโนโรนัลโดอีกครั้งครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณ TrueVisions ครับติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสดทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ ทรู ไอ ดี และเช่นเคยครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์กีฬาแบบนี้ติดตามพวกเราได้ครับทุกๆช่องทางครับ Sport Club สำหรับคนรักกีฬาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ